ครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมมีเหรียญหลวงตามหาบัวนะครับ เป็น เหรียญ ครบแปดรอบนะครับ เก้าสิบหกพรรษาปี สองห้า ห้าสอง นะครับ เหรียญนี้นะครับได้มา พี่ๆเจ้าของพระนี่ที่ผมเช่าต่อมานี่ ท่านบอกว่าพ่อท่านได้มาเป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับน่าจะจากวัดเลยนะครับ แบบนี้ผมเห็นออยู่ในเว็บก็ได้บางคนก็ได้แบบนี้มาจากวัดนะครับ ไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อเงินนะครับ อันนี้ ผมคิดว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เห็นมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่ามีดีบุกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ดูสวยมากนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ อันนี้ไม่กล้าแกะ ถ้าผมแกะนี่ผมจะดูออกว่าเป็นเงินหรือเป็นดีบุกนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมจะเอามาประมูลนะครับ ประมูลสูงเลยนะครับ ผมจะลงประมูลใน TikTok นะครับ เริ่มที่พาราเก้านะครับ พาราเก้า นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตลงไว้เป็นเครดิตในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ไว้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ รับประกันนะครับ เหรียญแท้นี่นะครับ ดูสวยมากนะครับ ทาง จังหวัดอุดรนะครับ เกจิสายเมืองอุดรนะครับ หลวงตามหาบัว ใครที่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ เหรียญหลวงตาท่านสะสมไม่ต้องไม่ควรพลาดนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ เหรียญนี้น้อยนักนะครับ ในกลุ่มนี่ น้องบอกไว้เลยว่าในกลุ่มนี่แทบจะไม่เห็นแบบนี้ลงนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันนะครับ เขาจะ เก็บไว้กันนะครับ เขาจะไม่เอามาลงแบ่งนะครับ ราคาแต่ว่าอันนี้น้องมีพาราแบ่งนะครับ พารา พาราประมูลแบ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ พาราประมูลแบ่งผ้าแท้ลาพาราจับต้องได้นะครับ พาราไม่แพงนะครับ นี่สวยงามนะครับ เป็นพระแท้ละพาราไม่แพงนะครับ อันนี้อันนี้เมคอนเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ตามจริงอยู่ในถุงแบบเป็นถุงซีล เขาได้มาแบบนั้นนะครับ เจ้าของเก่าเขา ผมก็เลยมาแกะดูนะครับ แกะจับดูนี่นะครับ อ่า ก็ฝากนะครับ ฝากติดตามนะครับ น่าจะเป็น ไวๆอ่าขอ <laughs> น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ อ่า น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ อ่า นี่ ดูสวยงามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตาปั๊มหรือเปล่านะครับ นี่ ตาปั๊มหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แต่รับประกันแท้ให้นะครับ องค์นี้ รับประกันแท้พระที่ผมเอามาลง ส่วนมากนะครับ ที่ผมแม่นๆนี้นะครับ ผมรับประกันแท้ให้หมดเลยนะครับ รับประกันแท้นะครับ คือ ถ้าผมจะลงพระนี่ ผมไม่อยากจะลงพระเก๊รวมกันหมดนะครับ คือ กลัวเสียชื่อนะครับ กลัวโดน มันจะเสียเครดิตนะครับ มันจะเสียเครดิต ผมกลัวอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผมลงนี่เห็นไหมครับนี่ ครูบาอาจารย์ผมคือพระของครูบาอาจารย์ผมนี่ นี่ครับ พระแท้เนี่ยครับ พระใหม่และพระเก่านี่ คือผม จะ คือเป็นพ่อค้านี่ผมก็ต้องเอาพระแท้มามาลงนะครับ ซึ่งพระเก๊นี่อย่างนี้ อันนี้คือเดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดู อันนี้ผมเช่ามา เอาเช่ามาเทียบกับพระสมเด็จนะครับ อันนี้สมเด็จเก๊นะครับ อันนี้สมเด็จเก๊ นี่ องค์นี้สมเด็จเก๊นะครับ เอามาเทียบ กับสมเด็จแท้นะครับ อ่า แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่ผมไปเอามานะครับ นี่ อันนี้ก็เก๊นะครับ นี่ ผมเอามาเทียบกับจะยกตัวอย่างเป็น พระแท้กับพระเก๊นะครับ องค์นี้เก๊นะครับ นี่ เก๊นี่ พระรุ่นสี่นะครับ พระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสี่ นี่เก๊ดูดูด้านหลังก็รู้แล้ว แท้นี่ตัว อันนี้มีพอสำเภาด้วย พิมพ์พิเศษด้วย อันนี้นี่จะฝั่งยันนี่ ยันจะมาทางด้านนี้นี่ ตรงด้านนี้จะมีช่องช่องว่างเยอะ อันนี้ อันนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ขอบไม่ปิ้นนะครับนี่ ดูแกะพิมพ์สวยกว่าพระแท้อีกครับ เก๊อันนี้นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมมีพระอะไร เอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าเอามา เผยแผ่ บุญบารมีของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝาก พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์นะครับ น้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับเผื่อ จะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยแบ่งปันกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้มีแบ่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ